คิโตะ คิโตะ คิโตะ
呼んでい
คิโตะ คิโตะ คิโตะ
きっと乗り越えられますよ。タイから応援しています。I pray the safety will come to people of Kumamoto City. Please take care of yourself and stay strong. ใบพลูขอเป็นกำลังใจให้จากเมืองไทย สู้ๆนะคะ 呼んでいる胸のどこか奥でいつも心躍る夢を見たい。悲しみは数えきれないけれど、その向こうできっとあなたに会える。繰り返す過ちのその度、きっとたら青い空の朝を知る。私のコンビ気は続いて見えるけれど、この両手は光を抱ける。さよならの時の静かなので、ゼロになる体が耳を澄ませる。生きている、そしてしている、そして花向かせる街もみんな同じ。ララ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 。ขอบคุณค่ะ
น้องใบพลูนะคะน่ารักมากๆเลย โอ้ยสุดยอดนี่คือ เอช เจ เค รุ่นแรกนะคะลูกเดี๋ยวให้น้องใบพลูได้พักก่อนนะคะลูกขานี่ด้านหลังมีหัวใจด้วย ชุดอันนี้ก็คือดีไซน์โดยพี่กุ้งนั่นเองนะคะพี่ Kung Kunitar นั่นเองแบรนด์ใหม่ใน Harajuku Kids เอาละค่ะตอนนี้ค่ะเราจะนำทุกท่านเข้าสู่การประกวด Harajuku Kids กันแล้วนะคะ และแน่นอนการประกวดค่ะ เราจะต้องมีคณะกรรมการนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีคณะกรรมการกิตติมศักดิ์มาถึง สาม ท่านด้วยกันเลยอยู่ด้านข้างแล้ว